ครับ
ค่ะ
นะครับ
พร้อมไหมเอ่ย
แป๊บนึงนะ
ได้ครับผม
insert ไปก่อนทุกท่านถ่ายรูปไปก่อนนะ
ฝาก insert ก่อนนะครับทุกคน ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม พร้อมแล้วบอกนะฮะ
ครับ
ไป5 4 3 2ครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับผม
ครับ
ค่ะก็วันนี้เป็น live show ผ่าน Facebook ค่ะ ก็มีผู้โชคดี 20 ท่านที่ได้เข้าร่วม แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ mini meet and greet เพื่อให้ น้องๆได้พูดคุยพบปะกับแฟนคลับ เพราะว่าซีรีส์เขาเพิ่งจบด้วยเพิ่งจบเมื่อวาน ก็เลยเป็นโอกาสดีเลยที่เหมือนว่าได้พบปะพูดคุยกับแฟนคลับหลังจากที่ซีรีส์น้อง on air เสร็จ
บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับเห็นแบบจากไลฟ์
รู้สึกได้ยินเสียงหัวเราะตลอดไลฟ์เลย นึกว่าแบบดู comedy show อยู่ก็ดู
เป็นกันเองฮะ
น่าจะสนุกสนุกกันไหมคะทั้งสองท่าน
สนุกครับ
เป็นแบบสไตล์ชิล
แฟนคลับ ก็ดูแฟนคลับดู happy ทุกท่านเนาะเห็นหัวเราะตลอดเวลาก็บรรยากาศดูอบอุ่นดีค่ะใช่
ซึ่งการร่วมงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกเนาะ
ครั้งที่3แล้วใช่เบื่อกันหรือยังคะ
เออ
ไม่เบื่อเลยครับ
ๆต้องถามกลับครับว่าเหมือนกันไง
ก็ครั้งที่3แล้วก็ ทั้งสองท่านก็ยังทำงานให้ความร่วมมือได้ดีเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันที่รู้สึกสบายใจ แล้วก็อาจจะมีงานหน้าๆต่อไปเรื่อยๆ ก็ต้องรอติดตามกัน
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เหมือน damage แต่ละครั้งก็แบบยิ่งพุ่งให้แฟนๆ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยใช่
ก็เลยแบบโดนใจแฟนๆที่ติดตามเลยอ่ะ ZeeNuNew บ้างเราวันนี้เป็นไงบ้างครับผมหลังจากซีรีส์จบปุ๊บก็มาลุยงานเลย
ค่ะ
อืมก็
จริงๆก็ลุยงานทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็ลุยงานทุกวัน
ใช่ครับ
อืม
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆขอบคุณพี่แพตตี้มากๆด้วย
ดีใจ อืมขอบคุณมากๆเลยครับที่
ค่ะ
รู้สึกแบบ ก็ตอนแรกก็เหมือนพูดเล่นๆอ่ะก็ไม่คิดว่า <laughs> จะมาครั้งที่สองอ่ะพอพูดเล่นอีกอ่ะมาครั้งที่สามอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมาก
งานหน้าก็อาจจะออกต่างจังหวัดเหมือนที่พูดนะ
ๆออก
โอ้ย
ต่างประเทศเลย
โอ้ยต่างประเทศเหรอไปเกาหลีไหม
เรือยอชต์ไหมฮะ
อืม
โอ้ยเนอะ
เกาหลีครับ เกาหลีดีกว่าครับ
ที่จริงทั้งคู่มีเคล็ดลับในการดูแลผิวดูแลสุขภาพผิวยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ เคล็ดลับดูแลผิวก็อย่างที่เคยบอกไปก็ต้องดูแล basic ก่อนนะครับผมดื่มน้ำกินอาหารมีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งพวกนี้แบบครบถ้วนก็ต้องมีตัวช่วยนะครับผมใช่บางทีก็อุ้ย ไม่เอ็นครับ
<laughs>
ใช่บางทีก็ใช้ตัวช่วยหรือใช้ผลิตภัณฑ์ในสิ่งที่คุณแบบต้องการกับใบหน้าอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะมีปัญหาทางใบหน้าต่างกัน It's Skin ก็จะมีครอบคลุมทุกแบบใบหน้าเลยไม่ว่าจะดูแลผิวพรรณหรือใบหน้าหรือสิวหรืออะไรต่างๆนานามีหมดเลยครับ
อืม
อ่ะพี่นุมีแนะนำตัวไหนกับแฟนๆเป็นพิเศษไหมสำหรับเคล็ดลับของเรา
อืม ครับก็อย่างวันนี้ก็ตัว ที่ผมกับใช่ครับโทนเนอร์กับตัว
โทนเนอร์ใช่ไหม
cleanser ครับ Lemon Sea Squeeze ครับมี2ตัวเลยอย่างที่วันนี้ผมกับเฮีย มาพูดถึงครับก็อยากแนะนำมากๆเลยครับ
มีของใหม่มาเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับมีแต่ของดีๆนะครับ
อย่างกิจกรรมไลฟ์วันนี้ที่มีกิจกรรมไปก็คือสามารถซื้อได้ถึงตอนไหนคะคุณ
อ๋อถึงวัน
<laughs> นี
คืนนี้พรุ่งนี้ใช่ค่ะ
่
ก็ก่อนที่จะหมดเห็นว่ามีละสองเซตโซเอาไปแล้วก็ต้องรีบกดซื้อกันแล้วค่ะ
เย่
ของพรีเมียมเขาน่ารักมาก ฉันเห็นแล้วยังอยากได้อยู่เลย อาจจะซื้อเก็บเองไว้สักเซต
ซื้อเก็บเองด้วยเหรอครับ
ซื้อเก็บเองซื้อเก็บเอง
ให้ Zee Nunew เป็นตัวแทนฝากแล้วกันเนาะ
ว่า
ได้ค่ะ
งานกับแบรนด์ครับ
กับดีๆแบบนี้ครับ
ครับก็อยากฝากแบรนด์ It's Skin ไว้ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่มีแต่ผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่ามีแต่ผลิตภัณฑ์ที่ดีทุกๆด้านเลยครับแบบครบจบทุกปัญหาผิวจริงๆก็มี ไม่พูด
มีให้เลือกใช้เยอะเพราะว่าอยู่กับคนไทยมานานแล้ว
ใช่ครับ
It's Skin ก็เป็นแบรนด์แบบชั้นนำของเกาหลีด้วยครับผมก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้ทุกแบบเลย ให้เปิดใจลองใช้ดูครับผมแล้วก็จะรู้ว่าดีไม่ดีแต่ดีจริงครับ
ครับ
โอเคขอบคุณทั้งสามท่าน
ขอบคุณครับ
ครับ insert หน่อยนะครับ
นะครับ
insert ถ่ายรูปครับ
ขออนุญาตทางนี้ต้องนี้นะคะสามท่านหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต่อเลยนะครับ ต่อเลยครับ พูดถึงอีกรอบนะ
อ่ะ
ความรู้สึกอีกสักหนึ่งครั้งที่แบบมา
นิดนึงที่ได้เจอกับแฟนคลับ
meeting กับแฟนคลับวันนี้กับ
2-3 ชั่วโมงเลยอ่ะ
exclusive เลยกับแบรนด์ It's Skin ครับ
น้อยมากครับที่จะเจอแบบนานขนาดนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบปกติแบบ ชั่วโมงนึงแล้วแบบไลฟ์อันนี้ก็มี exclusive ของ Top Spender ครับผมก็รู้สึกเป็นกิจกรรมที่
อืมใช่ครับ
เหมือนแบบชิลเหมือนเป็นคนเหมือนแบบครอบครัวกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เรียกว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลยที่มีเกมแบบสนุกสนุก
ใช่เกมที่ไม่เคยเล่นมาก่อนปกติจะมีเกมแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้ ใช่เกมที่ไม่เคยเล่นมาก่อน อืม
ก็เหมือนยิ่งเราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรเพิ่มมากขึ้นแล้วเนาะช่วงนี้แบบสถานการณ์มันก็เริ่มแบบคลี่คลายบ้างแล้ว
ใช่ครับผม
อืมใช่ครับ
แล้วยังไงคุณซีตอนนี้เราจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษอีกไหมครับเพื่อมอบให้กับแฟนคลับ
แน่นอน <laughs> ก็มีครับผมก็ตอนนี้ก็มีต่างประเทศติดต่อแฟนมีตครับผมหลายประเทศอยู่เหมือนกันซึ่ง
อืม
เหมือนจะ confirm แล้วครับผมสามประเทศ
มี
อ๋อ
มี
สามประเทศ
มีอะไรบ้างครับพี่ซี
<laughs> สามประเทศถ้าไม่ติดปัญหาอะไรตอนนี้ก็ มีเกาหลีครับผมมีเกาหลีมีญี่ปุ่นแล้วก็
ญี่ปุ่น ก็เวียดนาม
มีเวียดนามครับผมถ้าไม่ติดปัญหาก็ได้ไปแน่นอนเร็วๆนี้ส่วนของ
เรามีซ้อมมีอะไรไหมคะผสม
มีซ้อม
เฮ้ยต้องมีอยู่แล้วภาษาเหรอ
ภาษา
ภาษาได้ไหมก็
โอ้ย
ภาษาก็อาจจะมีแบบบางประโยคเอาแบบบางประโยคไปพูดกับเขาอะไรอย่างนี้หรือ
อาจจะมีบ้างครับ อืมใช่
ใช่ครับผม
อันนี้พอเห็นตาราง schedule หรือกิจกรรมหรือยังครับว่าจะมีแบบความแตกต่างกันยังไงในสามประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้เตรียมการขนาดนั้นใช่เพราะระยะเวลาในการไปก็
อืมยังไม่มี
เร็วๆนี้ก็มีหนึ่งประเทศอีกสองประเทศยังไม่มีกำหนดขนาดนั้นครับผมใช่ส่วนประเทศไทยก็ดูวันอยู่เหมือนกันว่าจะจัดตอนไหนอะไรยังไงใช่แต่เดือนหน้าก็จะมีของ มีดดูมันดีครับผมใช่ทั้งยกแก๊งทัวร์ยกกวนฮะ ใช่ก็
ใช่
อยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากให้ทุกคนแบบทำความรู้จักเรามากขึ้นในอีกมุมมองที่การทำงานที่ต้องแบบ รอที่หรือว่าการแสดงอะไรมันก็จะเป็นมุมของมนุษย์มากขึ้นอะไรอยากให้เข้าถึงกันมากขึ้นแล้วก็ support พวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อย่าง fan meet ในต่างประเทศมันจะแบบ มันจะมีความพิเศษอะไรที่แบบคิดว่า
โชว์อะไรอย่างเงี้ยจะเตรียม
จะเอาไปฝากแฟน
อืม
เพราะว่าต้องมีกิมมิคของแต่ละประเทศอยู่แล้วครับผมใช่ซึ่ง
ใช่ครับ
เรามองไม่ออกเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยไป <laughs> แต่อยากไปมากๆใช่ครับผม
อุ้ยพูดแล้วก็ <laughs> อยากฝึกภาษาแล้ว <laughs> แต่ละแบบประเทศที่ไปก็อยากลองคุยกับ
เออ
แฟนแฟนแฟนอินเตอร์ในทุกๆภาษาเลยครับอืม
มันต้องเตรียมตัวไหมเพราะว่าอาจจะแบบเจอภาพแบบไปสนามบินแตกอะไรเงี้ย
ไม่เคยคิดว่าต่างประเทศจะแบบคนเยอะอะ
ไม่เราไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่เคยไปเลย
เยอะหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
เพราะแต่ละประเทศก็แบบ กระแสตอบรับก็ดีอย่างมาก
กระแสเออดีมาก
ขึ้นเทรนด์ตลอด
ขึ้นเทรนด์ตลอดอย่าง
สาธุครับ
อ่ะคุณสลิปลอยแล้วล่ะฝากนิดนึง
เตรียมใจไหมว่าถ้าเจอภาพแบบว่าแฟนคลับต้อนรับแบบเออสนามบินแตกที่เราไปแต่ละประเทศเกาหลีเวียดนามอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า พี่ซีแบบขอบมนอ่ะแหมถ้าเห็นแบบ moment นั้นเหมือนแบบมันเกิดขึ้น
ครับ <laughs> พอมนทันร่วงทัน โอ้ยจริงๆเราก็อยากเห็น moment นั้นมากๆครับแต่แค่เราไม่เคยเจอมาก่อนเราเลยมองภาพไม่ออกภาพแบบไม่ออกแต่ถ้ามีเยอะเราก็ดีใจมากๆอยู่แล้วเราอยาก จริงๆเราเป็นคนไทยใช่ไหมก็อยากให้ทุกคนแบบเสพผลงานไทยแล้วก็ชื่นชอบในผลงาน production ของนิ่งเฮียแล้วก็ตัวพวกเราอะไรเงี้ยยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับผม
อืม อืมเหมือนกันครับ <laughs> อยากเจอ
ซีรีส์จบแต่เหมือนแบบความรู้สึกยังไม่จบเนาะโอ้
ยังไม่จบ
โอ้ยมันเพิ่งผ่านมาวันเดียวเองครับ
หลายคนแบบยังอินยังอะไรเออผ่านมาเรายังไงบ้างครับ
ผ่านมาวันเดียว
feedback ขึ้นเทรนแบบติดหลายแท็กเลย
มันมีความสุขแบบใจหายนะ <laughs> วันนี้ก็ตื่นมาแบบรู้สึก เออไม่มีแล้วอ่ะ
มันโหวงโหวงโหวงไงไม่รู้ครับ
ใช่อันนี้เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ก่อนหน้ามาทำงานแบบถ้าถึงวันเสาร์มันก็คงรู้สึกมากกว่านี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืมปกติอืม
ใช่แต่ก็ ต้องคือเรื่องจริงเลยฮะก็เราก็ส่งตัวละครมาเรียบร้อยเราทำงานเต็มที่แล้ว production ทำเต็มที่แล้วใช่แล้วเราก็รู้สึกแบบไม่ได้เสียใจเลยที่แบบทำเต็มที่แล้วนะตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับพวกเราแล้วก็ตัวละครครับผม
อืม
แต่ซีรีส์ก็ส่งให้มีงานแบบติดต่อมาเพียบจนต้องแบบมี cancel บ้างใช่ไหม
จริง มี
ก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นคิวยากครับผมใช่คิวยากแล้วก็
คิวที่หายาก
แต่บางลูกค้าก็แบบรอจนแบบอยากได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจใช่
schedule มันยาวไปถึงไหนครับ
ยาวไปถึงไหนตอนนี้
ปีหน้าหรือยังยังไง
ปีหน้าไหม
อุ้ย
โอ้โห
ถ้าเป็นปีหน้าได้ก็ดีใจครับ
ช้าก็ ดีครับ
แต่ได้ข่าวว่าไปถึงกลางปีปลายปีแล้วอันนี้คือของจริงใช่ไหมครับ
ปลายปีแล้ว
คิวงานของ
ก็อาจจะครับผมทุกวันนี้ก็ทำงานทุกวันครับผมซึ่งถ้า ก็จะเจียดเวลาทำงานไปทำแบบคอนเทนต์หรือว่าพัฒนาความสามารถตัวเองบ้างเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือจุดหลักของเราเหมือนกันที่เราต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองแล้วก็เดินต่อไปให้แบบแข็งแรงมากขึ้นเพราะคนเราแบบอย่างเช่นการแสดงมันก็ต้องแบบพัฒนาเรียนตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ก็ต้องเรียนเหมือนกันครับ
การแสดงการร้องเพลงหรือสายเต้นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะไปเวที่แบบชอบหรือว่าความสามารถพิเศษของแต่ละคนใช่แต่การแสดงเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
อืม
พองานหนักอย่างนี้หลายคนแฟนคลับอาจจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราต้องยังไงบ้างครับมีเสริมวิตามินหรืออะไรพักผ่อนต้อง
เป็นห่วง
ก็ตอนนี้ก็
ขนาดไหนเอ่ย
พยายามพักผ่อนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ใช่ จุดพักผ่อนที่สุดคือบนรถ
ที่สุด
บนรถครับ
<laughs> บนรถ
เออ
อืม
มัน7 วันเลยเหรอครับหรือไงพี่สิพี่ Nunew
มันก็ปะปายครับผมแต่ละงานก็แบบเวลาต่างกันอยู่แล้วใช่
เออ มีแอบขอผู้จัดการไหมว่าแบบขอแบบ
อืม
เราแบบเบรกเลยพัก
เบรกนิดนึงขอเวลาพักผ่อนอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็ยังแต่ก็มีบ้างแล้ว <laughs> มีบ้างบอกว่า
ครับ
ก็ถ้ามีเวลาแบบว่าพักก็พักอะไรเงี้ยแบบว่าแบบไม่ต้องแบบถึงเช้าถึงค่ำอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อย่างพี่ออฟเขาก็เป็นห่วงเพราะว่างานก็เต็มที่เหมือนกันแบบมี
แต่
plan ที่จะให้เราแบบได้หยุดพักผ่อนกันนิดนิดนิดหน่อยสักวันสองวันอะไรอย่างงี้
นี่ก็คุยกับพี่ฮอปอยู่เหมือนกันครับว่าเดือนหน้าถ้าว่างอะไรเงี้ยไปพักอะไรชิวๆไหมทะเลแบบวันสองวันไม่ต้องคิดงานอะไรเงี้ย
อืมอาจจะไปทะเลไปเที่ยวโอ้โห
แต่พี่ออฟก็พูดทุกครั้งฮะไปพักพักจริงครับแต่ก็ทำงานทุกวันจริงๆครับเขาก็จะแบบคุยตลอดฮะคุยไลน์ตลอด
มีทำงานอยู่ดี
เหมือนกับหาที่ไปเดทกันใหม่สองคนอย่างเงี้ย
ไป
โอ้ย
ไหนฮะ
ขอโทษ ลั่น
<laughs> ขอโทษลั่น จริงๆ ก็รออยู่เหมือนกันว่าวันไหนจริงๆไม่ต้องแบบว่าไปต่างจังหวัดก็ได้ปกติเราก็กินข้าวหรือทำ activity อะไรเงี้ยใช่ถ้าหนูไม่พาเฮียเดทนะ ก็จะไม่ได้เริ่มตาเฮียสักที
ติดตั้งสองรอบ
double date ครับ double date
จะเอาเป็น double เลยใช่ไหม
ได้นะ double date ก็แล้วแต่
อืม
อ่ะงั้นฝากหน่อยเนาะนอกจากตรงนี้แล้วจะมีอะไรให้เราติดตาม
โอเค
ติดตาม
กันอีก ผลงานเพลงผลงานอะไรที่ซุ่มทำกันอยู่คะฝากได้เลยค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ๆที่เราจะได้เห็นของ ZeeNuNew
ครับก็
ในงานใกล้
หลังจากนี้ก็ พี่อ๊อฟบอกว่าจะมีภาคพิเศษแน่นอนครับให้ได้รับชมภายในปีนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเพลงที่หลังจากนี้เราก็น่าจะทำเพลง cover ออกมาเรื่อยๆครับอย่างผมก็มี plan ว่าจะร้อง cover อีกหลายๆเพลงเหมือนกันครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์พี่เจตคนกลางที่เพิ่งเปิดกล้องไปไม่นานครับก็อยากให้ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็รับบทเป็นพี่เจษด้วย <laughs> ไปแวบๆฮะเป็นพี่ทอมมี่ครับผมเป็นพี่ชายทอมมี่ก็เดี๋ยวไปเจอกันพี่เจษแวบๆครับผมไม่น่าเยอะ
อืม
แบบแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลย
แวบๆครับ
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่คิวครับผมก็เห็นบรรยากาศตอน fitting ก็รู้สึกทุกคนแบบตั้งใจมากก็ฝากเรื่องพี่เจตด้วยครับผม
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้ก็น่าจะมีคอนเสิร์ต Boyfriend นะครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นวันไหนหรือซ้อมยังไงก็รอดูกันก็เป็นอีกหนึ่งที่ท้าทายความสามารถมากๆใช่
อืม
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ
ขอบคุณมากครับ
Nunew ครับมา
ครับ
ขอบคุณมากครับ
insert ลูกครับ มาก
ไล่ทีละกล้อง
มาฝั่งไหนก่อนก็ได้เรียก
ภาพนิ่งใช่ไหมครับ
ฝั่งโน้นก่อนก็ได้
ภาพนิ่งครับ